ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ แล้ว ตอนที่นั่งขบวนสองห้าสี่มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟท่าแฉลบนะครับ เราก็จะ ทางนั้นเนี่ยก็จะไป กรุงเทพนะครับ สถานีต่อไปสถานีนครชัยศรีนะครับ
นาวินไอ้ตรงเลยเลยท่าแฉลบไปนี่ใช่ใช่ใช่นั่นปะซอยหยกฟ้าหลังนั้นอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรออันนั้นไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่แล้ว จะลองจับดูนะ
ตรงทาง ตรงนั้นก็จะไป
เข้าแล้วเธอก็จะ
ได้นะครับ สถานีต่อไปสถานี
ไม่มีทางเข้าเธอก็
ต้นสำโรงนะครับ
นี่เลย
ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางสำหรับวีลแชร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโถงพักคอยนะครับ มีเก้าอี้นั่งห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่ตารางสถานีนะครับ สถานีท่าแฉลบก็จะอยู่ในชุมชนเลยนะครับ เนี่ยบ้านคนนะครับ มีแมวด้วยนะ ก็ มีประมาณนี้นะครับ รอดูขบวนสองห้าแปดนะครับ น้ำตกธนบุรี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ